ว้า <laughs> เอาพอกันทำความสะอาดได้จักหน่อยครับมามาเบิ่งกันเบิ่งครับว่าสิเอาอิหยังไปเฮ็ดกินกันเบิ่งมื้อนี้ เออนี่ว่านหางจระเข้ครับเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยังกินมีแต่อันใหญ่ๆเลยครับพุ่นน่ะ พันใหญ่เลยนี่บักใหญ่เลย นี่นู่นบักใหญ่เลยครับอืม ได้หลายอันนะครับเอาไปเฮ็ดหยังกินดีเนาะครับนี่เนาะหรือไปเฮ็ดสบู่บ่สบู่ว่านหางจระเข้นี่ก็ดีกันได้ส่ำนี้ก็พอแล้วครับไป สิพาไปล้าง นี่ครับเปิดน้ำล้างเลย ล้างดีๆให้สะอาดๆนะครับ ล้าง ล้างให้สะอาด หลายๆอันนะ แล้วเราสิมาปอกเปลือกมันนะครับปอกเปลือกเอาไอ้ แต่ไอ้เนื้อเยื่อขาวๆข้างในนะครับ สดใสปิ้งเลยเด้เดี๋ยวเบิ่งข้างในนะครับโอ้ยงามขนาดเนื้อใสดีขนาดเลยครับ เอาเปลือกมันออก นี่ครับใสบ่จวดเลยบ่ธรรมดา มีวิธีการหลายแบบเลยที่เราเอาไอ้ เนื้อเยื่อใสๆออกนะ แต่นี่ผมลองใส่มีดเบิ่งนะนะ นี่ ใส่มีดปาดออกเบิ่งนะนะนี่โอ้ใสคือกัน เดี๋ยวสิลองอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาอิหยังก็ เอาไอ้ ช้อนขูดเอาเลยนะ หั่นออกครับนี่สับๆๆๆออกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆงามๆครับ เวลานั้นใส่เครื่องบดก็สิได้พอดีพอดีนะครับ โอ้หลายเติบครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับโอ้สีขาวก่อนสีขาวก่อน <laughs> นี่ใส่เครื่องครับเครื่องปั่นโลด วาดแป๊บเดียวครับ เฮ็ดใส่เครื่องปั่นเลยนะ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งว่าสิออกมาสีสันแบบใดครับติดตามกันเบิ่งครับ ปั่นแป๊บเดียวครับเรียบร้อย เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งครับว่ามันเป็นแนวใด ปั่นบางคนก็ใส่เกลือบางคนก็ใส่อิหยังหลายๆอย่างนะครับ ลองชิมเบิ่งก่อน น้ำปั่นว่านหางจระเข้ อืมเออแปลกๆแตลบแตลบใส่เครื่องจักหน่อยนะครับใส่เกลือนี่จักช้อนเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาตินี่จักหน่อยหนึ่งนะ ดีนะครับมีประโยชน์ด้วยครับว่านหางจระเข้ นี่ผมเพิ่มสีสันเข้าไปในจักหน่อยใส่ไอ้อิหยังก็โยเกิร์ต ใส่โยเกิร์ตสองสองป่องนะหมดเลยบาดนี้ปูดเลยเรียบร้อยครับ ปั่นเรียบร้อยใส่ แก้วไว้ให้ลูกชาย ก็มีออกเพิ่นเบิ่ง ที่เหลือเราใส่เลยจักแก้วหนึ่งเต็มๆ ไปกระตุ้นร่างกายปรับสมดุลของร่างกายมีอนุมูลอิสระ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า เนาะลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับว่านหางจระเข้ปั่น กินกระตุ้นระบบร่างกาย ต่อต้าน สิ่งต่างๆที่มันบ่ดีนะครับสุดยอดบ่ธรรมดาลองเบิ่งครับลองเบิ่งไผผ่านมาเห็นก็ตบมือสวดๆ